ครับผมสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ช่องสีดอโพเงินครับ วันนี้ก็ ขวนอ้วนนะครับผมก็ได้มาเป็นแอดมินนะครับผมแอดมินให้กับ ช่องของน้องโพเงินนะครับผม ก็วันนี้น้องโพก็ได้มาอยู่ครับผมมาอาศัยมาพึ่งบารมีของสีดอขุนเงินนะครับผมน้องโพ เพราะว่าพายุเข้าหนาวมาก ก็เลยต้องต้องหาที่ ที่อยู่ให้น้องโพครับผม น้องโพ เนี่ย ครับนี่ครับบ้านของพี่ขุนนะครับผม บ้านของพี่น้องสองขุนนะครับผม คฤหาสน์หลังใหญ่ครับผม คฤหาสน์หลังใหญ่มากๆครับแม่ๆครับผม น้องโพก็ได้มาอยู่ อาศัยวันนี้ก็คงเป็นวันแรกครับผม โพครับ ครับผมเร็ว ครับรอเร็วครับผมครับไปดิ เสียงครับ ครับรอเร็วเร็วเร็วครับไปดิ โอ้โห น้องโพครับผมน้องโพ น้องโพสุดหล่อครับผม ถอย ครับแล้วก็ พ่อ ควานของเราก็ นั่งดูช้างครับผม นั่งเล่นนะครับผมก็ เดี๋ยวเราพาไปถามควานเอกกันนะครับผมแม่แม่ สวัสดีครับผมพ่อควานเอกครับผม
สวัสดีครับ
ครับน้องโพตากฝนกี่วันครับผม
ครับฝนได้สองวันครับผม
สองวัน
ครับ
แล้วก็มีอาการสะบั้น
ครับหนาวครับผม
หนาวสั่น
ครับ
ก็เลย มา
มา
ที่บ้านพี่น้องสองขุน
ครับผมมาอยู่บ้าน พี่ขุนครับผม
มา ขอพึ่งบารมี
ครับผมมาขอพึ่งบารมี
ครับ
ของ บ้านพี่ขุนนะครับผม
ครับผมโอ
หัวต้นครับ
้ มา หลายท่านครับผมควนเอิร์ธ แล้วก็ควนโอลาวครับผม โอลาวก็ควนต้นก็มาครับผมควนตาล
ครับสวัสดีครับ
ครับแล้วก็ควนรักนะครับผม
ครับ
ครับควนรักนี่ก็บารมีของควนรักนี่ สูงส่งมากเลยนะครับผมแม่แม่ นี่น้องโพยังมาหาเนาะ น้องโพน้องโพยังมาอาศัยเลยครับผม ดูครับตัวเล็กกับพี่ขุนนะครับผม ก็ขอบคุณ ทุกท่าน ทุกกำลังใจนะครับผมที่แวะเติมคะแนนให้ที่บ้านน้องโพเงินของเราเรื่อยๆนะครับผมแม่ๆครับผม แต่ตอนนี้ก็น้องโพของเราก็ได้ มีที่อาศัยพัก ชั่วคราวแล้วครับแม่ๆ เพราะว่าเราก็ต้องมาหาน้องโพ ตอนเช้าก็ถึงค่ำเลยเนาะพ่อควร
ครับผม
เราจะมาอาศัยจนกว่า ประมาณสักอาทิตย์นะครับผมมา อยู่ไปเลยโอ้คนรักว่าให้อยู่ไปเลยครับผม โอ้คนรักว่าให้อยู่ไปเลย
ห้องนี้เพิ่นแสเลยตัวเพิ่นแสแอมเอาเลยนี่
โอ้คนรักว่าให้อยู่ไปเลยครับผม
<laughs> มาครับมา
น้องโพ น้องโพ ดูแล้วครับผมเหมือนเขาดีใจมากครับผมแม่แม่ เหมือนเขาดีใจมากเลยครับผมเพราะว่า ดูสายตาก็รู้ครับผมเหมือนช้างไม่ไม่ได้นอนเลยแม่บ่
เฮียงก่อนเสีย
สั่งได้นอนบ่นี่
ฮะ
คนนี้
อันนี้ครับ
สั่งได้นอนจะเทียบบ่นี่
บ่ครับผมสองมือหรือพระท่านได้นอืนครับผมสงสัยมือแรกนี่ค่ำกันนอนแหละครับ
อ ม ว่าว่านอนเขาว่าสสถานที่ดี
เพราะว่าตาของเขา
ตามไม่ๆ
ครับตาไม่มอยอยู่
ครับตามไม่ๆโอ้สุดหล่อน้องโพน้องโพว่าขอบคุณพี่ขุนมากๆครับน้องโพ ขอบพระคุณพี่ขุนมากๆนะครับผมขอบคุณขุนขอบคุณสีดอขุนเงินขุนทองครับที่ให้น้องโพมาพักมาอาศัยนะครับผมขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผม
เดี๋ยวว่าผมหนาวหมู่วันซ้ำนี่ หกชั่วโมงเนาะใครว่าใครรอกันไปทัดเจ็ดโมงใครก็ตรงเลยเนาะ
นี่นะครับผม
เคยไปหอดวัด
นี่พี่ขุน
สองนาทีเจ็ดโมงไปนั่งถ่ายอยู่ชั่วโมง
สุดหล่อครับผม พี่ขุนครับ ขุนเงิน กลับเร็ว ครับผม คุณทอง เดินว่อนเลยครับผมวันนี้ก็ ลมลมแรงครับผมแม่แม่ ลมแรงวันนี้ลมแรงมีบรรยากาศลมแรงครับผม เฮ้ย โยก โยกแล้วครับผมติงติงเยอะติงเยอะติงติงเยอะติงเยอะติงติง โยกแล้วครับผมโยกแล้วติงเยอะติงติงเยอะติง พี่คุณครับ คุณสุดหล่อครับผม ขอบคุณครับพี่ขุนนะครับที่ให้น้องโพมาอยู่บ้านด้วยครับ ตอนนี้น้องโพก็กำลังสร้างบ้านยังไม่เสร็จที น้องโพก็สร้างบ้านยังไม่เสร็จทีนะครับพี่ขุน ขอบพระคุณพี่ขุนมากๆครับผมขอบพระคุณมากๆเลยครับผม ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะครับผมนี่ หญ้าป่าหญ้าของบ้านพี่ขุนก็กำลังจะเติบโตครับผม ป่าหญ้าก็กำลังจะเติบโต พ่อควานของเราก็ควานควานของเราก็นอนเล่นนะครับผม ที่บ้านพี่ขุนครับผมคฤหาสน์ หลังใหญ่ครับผม โอ้โหคฤหาสน์หลังใหญ่ครับผม บ้านพี่ขุนครับผมมาตรฐานมากครับผมแข็งแรงมั่นคง แข็งแรงมั่นคง ที่คุณนี้เหมือนเหมือนกับ ช้างนี้อนาคตไกลครับผมแม่แม่ สูงยาว สูงยาวเขาดี คุณทองน้อย คุณครับ คุณครับผมเร็ว ครับ คุณครับอืมอืม คุณหยอกครับคุณหยอก
เจ้ารู้ว่าบอกหน่อยมาปุ่น
โอ้โหครับดูคนของเราครับผม กินข้าวเสร็จกินข้าวเสร็จแล้วก็ หนังตาก็หย่อนนะครับผม ครับเช่นคนรักครับผม โอ้คนโอครับผม ครับผมในระยะเวลาสาม สามเดือนนี้ช้างมาอยู่คนโอไปอยู่ที่ไหนครับผม
อยู่บ้านครับ
อยู่บ้านทำอะไรครับผม ครับ
ทำงานนั่นแหละครับ
ทำงาน
ครับ
ทำงานอะไรครับ <laughs> ทำงาน
ทำงานก่อสร้างนี่แหละครับ
ทำงานก่อสร้างโอ้รับรับจ้างทั่วไปพูดง่ายเนาะ มีอะไรก็ทำหมด ทุกอย่าง ครับผม คนเอิร์ธ เรียนจบมสามหรือยังครับ
จบแล้วครับ
คนเอิร์ธมองมองมองกล้องหน่อยครับผม คนเอิร์ธ
ครับ
จบแล้วครับผม จบแล้ว จบมสามนี่ได้อะไรบ้างครับผมความรู้ เล็กน้อย
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยครับ <laughs> โอ้โห คนเอิร์ธไม่ได้เลยครับผม นับเลขถึงสิบไหม
ถึงครับ
ถึง
เย็บตูไปยิบ
นับจากสิบถึงหนึ่งไหม
ที่ผมมันจะไม่จ่าย
ฮะ
ถึงครับ
ถึงโอ้ก็แสดงว่าเก่งนะเอิร์ธ โอ้ดูพ่อควรเหนียวของเรา
ภูมิ ภูมิ
มีอะไรอยากจะฝากแม่แม่ เอฟ ซี ไหมครับผมพ่อควานเหน่ครับผม
ก็ขอบพระคุณนะครับผมแม่ๆที่มาอุดหนุน ผลไม้สร้างบ้านให้กับน้องโพเงินนะครับผม ก็ขอบพระคุณอย่างมากเลยนะครับผม
ครับ พ่อควานของเราก็ถ้าคนเยอะนะครับผมก็พูดไม่ค่อยออกนะครับผม ถ้าอยู่คนเดียวนี้อาจจะไปได้นะครับผมพ่อควานเหน่ของเราครับผม นี่ครับผมเจ้าของช่องครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องสีดอโพเงินนะครับผมแม่ๆครับผมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ